เอาครับมาดูกันในรอบที่สาม คู่ระหว่างทางด้านทีม Khunsuek กับ I Don't Know ครับ มาครับ Khunsuek อยู่ฝั่ง blue side ส่วน I Don't Know อยู่ฝั่ง red side นะครับเป็นรอบที่สามหรือว่ารอบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทีมนั่นเองครับผม
Welcome to Summoner's Rift.
King Sentinel ครับ เป็นทางด้านของคามิลเลนบนนะมาเป็น Teleport Ignite ครับส่วนบาชูครับผม
Thirty seconds until minions spawn.
มาเป็นจวันโฟป่าแล้วก็อายุโฮปเป็นอาเรนากลางครับแล้วก็คู่ร่างแร็กซี่กับมาร์กี้ครับผมเป็น ทางด้านของ ซิเฟอร์กับราคานครับ โอ้แล้วตรงนี้โทฟุสลีฟครับขึ้นมาอ่ะไม่ติดหนึ่ง อ่ะไม่ติดสอง สาม สี่ โอเคครับแล้วรู้สึกว่าจะไม่เข้าพุ่มหรือเปล่า ใช่ครับไม่เข้าพุ่มครับ
Minions have spawned.
<laughs> ว่าแล้วว่าพยายามทำอะไรอยู่โอเคครับนั่นแหละฮะ ก็เป็น ฝั่งของ Khunsuek ครับส่วน I Don't Know ครับผมเลนบนครับโรสไม่ใช่สิเป็นทางด้านของเนี่ยนะใครเลนบนเนี่ย มอเตอร์ไคเซอร์เออเล่นโดยไซก้าครับผมซิก้า ส่วนป่านะจะเป็นเรลที่เล่นโดย ทางด้านของโรสครับ เลนกลางครับพุดดิ้งโกสที่เล่นเป็นเมกาแล้วก็คู่ล่างแอชกับ นอติลูครับเล่นโดยนอนซิงโกล่ากับโทฟูสลีฟครับ ฝั่งของ Khunsuek นี่น่าจะเป็น comp fight ห้าห้าแบบชัดเจนเลยผม ง่ายๆเลยจาวันโฟก็ได้หรือว่า คามิวก็ได้ผมอุ้มบอลเข้าไปรวบแล้วก็ระหว่างนั้นก็มีมากิตามเข้าไป ชามต่ออีกหนึ่งจังหวะแล้วก็คนทำ ดี พี เอส ก็คือตัวของ แร็กซี่หรือว่าซิเฟอร์นั่นเอง ส่วน I Don't Know ครับผมก็เลนบนนะซิก้าก็จะเป็นตัวค้ำ คู่กับโทฟูสลีฟแล้วก็โรสครับแต่ว่าถามว่า follow up damage มันจะเพียงพอหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ๆครับคือ Pudding Ghost คือ damage จัดจ้านแน่นอนเพราะว่าความที่เป็นเมกาแล้วฟาร์มได้เรื่อยๆด้วย มาครับ laning phase เนี่ยอาจจะต้องยอมรับว่า ตัวอย่างซิก้าก็อาจจะ ไม่ได้สามารถกดดันคามิลได้เต็มที่ขนาดนั้นนะเพราะว่าคามิลเองเขามี True Damage ครับ แล้วก็มี Sustain ด้วยจาก Tactical Sweeper โอ้ทางถึง Adaptive Defensive นะ ที่สามารถจะเวลา auto ใส่ตรงๆก็ได้โล่รับความเสียหายเป็นเวท เพราะว่าเขาบวกกับคามบวกกับทางนั่นมาไคเซอร์ซึ่งเป็นเวท ก็จะได้รับโล่ความเสียหายเวทขึ้นมาตรงๆด้วยอย่างนั้นก็ trade ตรงๆอาจจะลำบากนิดนึงครับแต่ว่าในการยิงไปเรื่อยมอร์ไคเซอร์ดูจะได้เปรียบกว่า แล้วก็ ในจังหวะ teamfight ถ้ามอร์ไคเซอร์สามารถอมเอาจวันโฟไปได้ อืม ทาง Khunsuek เองก็ยังมีคามิวที่สามารถอุ้มบอลไปเล่นได้เหมือนกัน ตรงนี้ครับโรสมารอข้างหลังนะแต่ว่าแหม่อยู่ค่อนข้างลึกนะ เข้ายากครับ บอกเลย สุดไอโนนี่ถ้าฟาร์ม scaling ไปเรื่อยถามว่าจะดีไหม ผมมองว่าดีแต่ไม่มากครับ เพราะว่าทางด้านของคามิลดูจะได้เปรียบกว่า ถ้านับ scaling แล้วแล้วก็แยกดันก็ได้ด้วยครับซิเวอร์เองก็ late เหมือนกันครับ เป็นตัวที่ scaling ไหลไปเรื่อยๆเหมือนกัน ดังนั้นคามิลเองอาจจะใจเย็นครับ ไม่จำเป็นต้องรีบบิวสุดขนาดนั้นครับ อาจจะบิวไปเป็นสายแยกดันเลยก็ได้ ถ้าเกิดเกิดพอครับ ถ้าเขาเกิดพอคือไม่ต้องมา join fight ก็ได้นะ ยื้อให้มอร์ไคเซอร์ไม่ไม่ต้องมาค้ำให้ทีมก็พอละอันนี้เหมือนอยากจะ gank ล่างครับ แต่โอ้โหยากเหลือเกินนะ จะ gank ใส่ซิเฟอร์ซิเฟอร์เองก็มีตัว spell shield ราคานี้ก็โดดเกาะเพื่อนได้เหมือนกันครับแม่และนี่คือเสียเวลาฟาร์มไปสี่หลุมนะไอ้สองหลุมนะ เพราะว่าตรงนี้ ยี่สิบแปด ซี เอส ครับ ตามหลังทางด้านจวันโฟแล้ว ประเด็นคือยังไงตรงนี้ดูก็รู้ครับว่าอยากจะดึงครับ ดูก็รู้ว่าอยากจะดึงนะตรงนี้ประเด็นคือ Scuttler กลางแม่น้ำสองอันนี้คือตกเป็นของจวันโฟครับ โอ้โห ดูดิครับ ขึ้นเวลสี่ไปแล้วด้วยครับสำหรับบาชูครับผมนะครับตรงกลางที่พุดดิ้งโกครับ ตอนนี้ mana ค่อนข้างจะ low ครับ แล้วยิ่งถ้าไม่ได้ใช้เวฟูไซในการจะลาเซียสนี่ก็อาจจะเร็วเอ้ยไม่สเกลลิ่งช้าตรงนี้ครับ โดนแบชูขโมย smite ไปอีกหนึ่งทีครับ โอ้อยากจะจัดนะ เอาแล้วจ่าย Event Horizon ไปแบบนี้ แม่ยากครับ คือข้อดีของ Event Horizon เนี่ย คือมันเบรกตัวที่เข้าทำจังหวะจากหน้า Khunsuek ได้เกือบทุกตัวเลยนะ ราคานเอ่ยเจวันโฟเอยคามิวเองถ้าไม่ได้ให้เทคตีเมตัมนี่ก็คือเบรกไม่ได้ครับ คือทุกตัวเดินติดหมดเลยนะ แต่ประเด็นคือในจังหวะที่เขาเดินติดอยู่ในกรงนั้นน่ะ จะมี follow up damage จากอะไรครับ นอกจาก Dark Matter ตกใส่หัว ก็อยู่ที่ว่าจะจ่ายยังไงให้ทันครับ ในขณะที่ฝั่งของ I Don't Know เนี่ย เวลาที่โดน Cataclysm ขังเข้าไปแล้วเนี่ย เรียกว่า no mobility ทุกตัวครับ ไม่มีใครออกมาได้เลยนะ ถ้าจะมีก็จะมีแค่ทางด้านของเรลตัวเดียวครับ ดังนั้นพอโดนขังปุ๊บ ถ้าขังได้สองตัวเนี่ย Command Shockwave คู่กับ Command Resonance ครับ มาแน่นอนนะ ดังนั้นช่วงต้นเกมครับ I don't know น่าจะต้องใจเย็น กดดันไม่ได้ก็ฟาร์มครับ แต่ว่าพอหลังจากช่วง ประมาณเวลหกแล้วเนี่ย น่าจะเป็น timing ของพวกเขาที่เขาสามารถเล่นได้ ดังนั้น แปด นาทีคือ checkpoint ครับว่าถ้าเราสามารถ กำหมัดผ่าน แปด นาทีไปได้ก็น่าจะ สบายขึ้นเปลาะหนึ่งครับ แล้วตรงนี้ดึงเปิดมาเลยใส่แรสวันโดนกระทืบพื้นไปด้วยริปไทครับ แล้วมีอีกนายเผามาข้างหลังโดน knock up ขัดเอาไว้จากทางด้านของมากิครับผมเป็นนอนซิงคูล่าที่ต้องถอยออกไปพร้อมก็จ่ายแฟดไปด้วยครับโอ้โหเกือบตายโรสครับมาซ้อนจากด้านข้างแต่เหมือนจะผิดจังหวะไปหน่อยครับ โดนจิกหลังมาอือหือ แล้วแบบนี้ครับ น่าจะเป็นทางด้าน Khunsuek ที่ เปิดมังกรฟรีครับแน่นอน เพราะว่า คู่ล่างของ I Don't Know ครับ เลือดโลไปแล้วครับ มาจอยไฟไม่ได้แน่ๆแต่ว่าก็ต้องฝืนรับ wave นี้นะ เพราะว่า เป็น wave ที่เข้าบ้านก็คือถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เอาก็คือเสีย ซี เอส ฟรีครับ Putting Go ครับ นี่แซวไปหนึ่งทีครับ
Blue team has slain the dragon.
แล้วก็ได้มังกรไป ตบรูดมาหนึ่งทีครับข้างบน แต่ว่า ก็ยังไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ฮะ ใช้เวลาครับ ใช้เวลาบอกตรงๆ กว่าจะโหดก็ timing delay ไปเรื่อยๆครับ ข้างหลังนี้มีการ dive turret ครับ เข้ามา command attack ครับ เต็มเต็มหัวครับ แอชตัวขาดกันเลยทีเดียว flash in เข้าเอา in เข้ามาตรงนี้ เดฟชาร์จไป ไม่ใช่ฮีเดชไลน์มาแล้วก็นี่ฮะ all in damage ใส่ครับ สองศูนย์ ข้างบนครับซิก้าตบรูดมาด้วย Death Grab ครับ แล้วพยายามเผาด้วยโล่ Indestructible นะ แต่ว่า นั่นแหละครับ ยัง damage ขาดอยู่เยอะครับ ตรงกลาง พุดดิ้งโกครับ มาล่อซื้อ มับแต่สริงซ้ายไปสตัน แล้วก็เชนซีซีมาจะโดนคอมมานช็อคเวฟสวนกลับ แล้วเป็นพุดดิ้งโกครับที่เก็บคิวคืนมาได้ฮะ เอาครับ ดูมีทรงอยู่ครับ ใช่ว่าจะไร้ทรงสักทีเดียว
Yields the most reward. Opportunity rewards those who wait.
แปดนาทีครึ่งครับตรงนี้ Khunsuek ตังนำอยู่ประมาณ พันห้า อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นนัยสำคัญที่เห็นได้ชัดดีครับว่าดี เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะหกนาทีแล้วครับ ไม่ใช่หกนาทีเดี๋ยวจะเวลหกกันส่วนใหญ่แล้วนะ ก็ ถ้าเวลหกทั้งทีมอ่ะ ต้องมาดูว่า I don't know เนี่ย จะเริ่มเปิดเกมได้หรือยังครับ คือถ้ายังอีกก็ไม่น่าดีแล้วฮะ บนครับก็ยัง trade กันอยู่เนี่ยเอาเดดแป๊บไปโดนด้วยครับ คือช่วงการ trade สั้นๆเนี่ย คามิวอาจจะได้เปรียบนะ เพราะสามารถ hookshot เข้ากำแพงเพื่อไปเตะมาได้ครับ เน้นๆด้วย แล้วก็ Tactical Sweep ก็สามารถ sustain ให้เธอได้ รวมถึงมี passive ที่แบบเดี๋ยวเวลา trade เตะตรงๆเนี่ย ปรับไปก็จะ ได้โล่ลดความเสียหายเป็นเวทเนี่ยเห็นไหม มันก็ทำให้ตัวของมอร์ไคเซอร์ก็ trade ลำบากครับ ตรงนี้แบชูก็ เอา blue buff เสร็จก็น่าจะ เข้า Rift ไหมฮะ ผมว่า เพราะว่าเมื่อกี้ก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าโรสอยู่แถวๆนี้ครับ ก็เรียกบนมาเติมครับ เพราะว่ากลางล่างก็ดันติดป้อม กลางก็ติดป้อมครับ ป่าก็เมื่อกี้อยู่แถวล่างด้วยก็เรียกว่าทุกอย่างเงื่อนไขเคลียร์ครับ เคลียร์ฉลุยเลย ได้ Rift มาครับ สิบนาที ตรงกลางยูโทเรชั่นขวางเอาไว้ บีบให้อยู่ในนี้ แต่ว่าบังเอิญว่า creep ยังไม่ตายครับ พอ minion ยังไม่ตายเนี่ย มันเลยกลายว่าป้อมไม่ได้ไปตีตัวโอเรน่านะ เขาก็เลยไม่ต้องแบบว่าฝืนที่จะเดินหนีแต่อย่างใดครับ เอาแล้วติดอย่างนี้ อยากไปเตอร์ตกใส่หัวไปครับ แล้วเชนซีซีเดฟชาร์จลอยไปหา แล้วไงต่อครับคอมมันชเวสศูนย์กลับมาอายูโฮปตายครับ บี เอ็น ใช้เตซิเซโลลอยมาเสริม แต่ว่าเหมือนจะไม่ทัน เพราะว่าตอนนี้เพื่อนล้มตายตายจากกันไปหมดแล้วครับ แล้วเป็นคามิวที่เทเล teleport ลงมาเล่นด้วยฮะ อีกหนึ่งอย่างนั้นทำให้ ไฟนี้คือความแตกต่างครับ เพราะว่าขาด frontline มายืนนะ แล้วเรียกริฟที่เลนกลางเพราะก็อห้าครับ อย่างนี้ก็น่าจะการันตี trade แบบอิ่มๆทุกคนครับ ร่ำรวยกันทีเดียว จบ fight เมื่อกี้ไปครับ เป็นทางด้าน Khunsuek ขึ้นนำครับ สามพัน เลยนะสำหรับยังไม่จบ Early Game ด้วย ถ้าแบบนี้คือน่าจะเป็นโมเมนตัมของ Khunsuek ครับ แต่ต้องมาคอยดูกันว่า เขาจะดึง snowball นี้ ไปดันต่อได้แค่ไหนครับ มังกรตัวที่สองเกมกำลังจะมานะฮะ เป็นมังกรดินด้วยครับ ซึ่ง ใครได้ไปนี่น่าจะแบบว่ายิ้มกริ่มครับ เราต้องมาดูกันว่าทางด้านของ I Don't Know จะ contest ไปได้หรือเปล่าเอ่ย ตรงนี้มีวอร์ดอยู่เข้มมากๆครับ เรียกว่าโอ้โหเดินตรงไหนก็คือเจอนะ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า King Sentinel เนี่ยแก ดึง Mordekaiser ไว้อยู่เลนได้มาอยู่บัตรเลยครับ ยี่สิบ ซี เอส ตรงนี้แล้วก็ของนำด้วย ตัวของซิก้ายังไม่ได้ตัว Rift Maker เลยครับ แบบนี้ลำบากแน่นอนครับในระยะยาว Rex วันก็โยกมาเติมกลางนะเพื่อเคลียร์ wave กลางดันเข้าแล้วขึ้นมาเป็นนี่ฮะ โอ้โห Kraken Slayer ครับเคลียร์อย่างไว โทฟรีบรีบใช้จังหวะนี้ลงมาเคลียร์วอร์ดครับ และ โดนเจ้าที่ไล่ครับ ต้องรีบกลับมาครับโอ้โหแล้ว <laughs> ปักผาดแบบอย่างนี้เลยทีเดียว แล้วกลายเป็นว่าโรสครับ ไม่ใช่เลือกที่จะมา contest ด้วยครับ อ้าวแบบนี้ก็สวยดีฮะ Khunsuekบอกยิ้มครับ ขอบคุณครับที่ไม่เลี้ยวลงมาครับ
Will soon fall.
กลายเป็นว่าโทฟูสลีฟนี่ก็แกเดินมาโซนบอร์ดฟรีนะ เพราะว่าสุดท้ายก็เล่นไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่าเพราะไม่ยอมเล่นหรือเปล่านะ แต่คือจริงๆนี่คือถือทางถึง timing ของ I Don't Know แล้วที่เขาควรจะต้อง ทำอะไรบ้างครับ เพราะว่า เสียไปสองมังกรแล้ว บวกอีกหนึ่ง Rift ด้วย ตอนนี้ Early Objective ขาดอยู่อีกหนึ่งตัวครับ คือ Rift อีกหนึ่งตัว Rift สองนี้ถ้าเกิด Khunsuek ได้ไปอีกนี่ผมบอกเลยว่า Delay Timing ของ I Don't Know ไปอีกสิบนาทีครับ เพราะลำพังแค่ตอนนี้ตังก็ห่างกันประมาณ สองพันสี่ร้อย ละ ซึ่ง สองพันสี่ร้อย สำหรับช่วงจบ Laning Phase เนี่ยก็ถือถือว่า ค่อนข้างจะเยอะละ สองพันสี่ร้อย หาร ห้า ก็ตกกลมๆคือ สี่ร้อยแปดสิบ ก็คือประมาณ หนึ่ง ชิ้นเล็ก หนึ่ง ชิ้นเล็กจาก Laning Phase ก็ถือว่าเยอะครับ ตรงนี้ครับ Quickness ชามยัดใส่แอชเต็มๆ อี คิว combo เข้าไปแฟดหนีก็โดนคาตาขึ้นขังแล้วก็เสิร์ฟคิวให้กับแร็กซี่ครับ หรือ Rex วันนะ ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออ่านว่าอะไร ถ้าอ่านผิดขออภัย เรียบร้อยครับ เสีย เอ ดี Carry ไปครับ ก็น่าจะเสีย turret แน่นอนครับ นี้พยายามตีครับ และตีสุดท้าย ได้ turret ทีหนึ่งป้อมกลางมาเป็น First Brick ครับ ก็เรียกว่าเจาะจนสำเร็จนะ ข้างบน เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าขึ้นมาเป็น Giant Belt กับ Blazing Man แบบนี้มันจะไม่ใช่จบที่ Rift ครับ มันจะไปที่ตัวของ Rylai Scepter ก่อนเลยครับ เอ๊ ถ้าไปที่ Rylai Scepter นี่ อืม ผมว่า เดี๋ยวมันจะ item ช้าไปนะ มุมมองที่ผมคิด คือ Radiant Scepter มันเหมาะกับการที่ว่าหนึ่งคือเอามา trade ในเลนนี่แหละ แต่ว่าดูคามิวดิครับ คือคามิวเขาไปแล้วอะครับ เขาไม่อยู่ในเลนให้ trade แล้วไง จะบอกว่าไปที่ตัว Demonic Embrace หรอ ผมว่าก็ไม่น่าใช่นะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเป็นที่อะไรครับ สามสิบวินาที Rift Herald กำลังจะมา ซิก้าฟาร์มอยู่ข้างบนครับ ในขณะที่ Rex วัน กับ แบชูครับผมก็มาเปิด Rift ครับตรงนี้ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมมาโซนเรียบร้อยครับ เอาครับ แล้วดูเหมือนว่าจะมีการเข้ามา contest จากฝั่งของ I Don't Know แต่ว่า I Don't Know จะได้หรือเปล่า ตรงนี้ Kin Sentinel พยายามค้ำไว้อยู่ครับ มี Ash โผล่มาด้วยวอลเล่แล้ว Quickness เร่งจังหวะเข้ามาชามาคอมน็อกอัพเข้าไปด้านหลัง อี คิว คอมโบเขาจะซึมขังเอาไว้แล้วรอเข้ามา shockwave สวยๆสามคนครับ เน้นไอ้สองคนแบบเน้นๆซิก้าที่ค้ำเอาไว้อยู่ด้านหน้า ก็พยายามจะทำ damage ได้สุดแต่โรสครับ ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้ว แล้วตายลงไปเป็นซิว่าที่ตีฟรีมาแล้วซิก้าคนสุดท้ายครับ ด้าน frontline ก็ตายลงไปเช่นกัน ส่วนด้านหลังแร็กซ์วันเข้าไปตีสู้ตีสู้แล้วเก็บ kill ทางด้านของพุดดิ้งโกสไปได้ครับสุดท้ายกลายเป็น ไฟว์ แมน เอท บวก triple kill ของทางด้านแร็กซ์วันแล้วก็ได้ Rift Herald ไปด้วยครับ โอ้โหพลังแห่งนายทุนครับ คือชัดเจนนะว่า น่าจะ delay timing ของ I Don't Know ไปประมาณ สิบนาทีแล้วตอนนี้ คือ fight เดียวการเงินห่างกันไป หกพัน แล้ว คือต้องชมจังหวะเปิดของมาร์กี้ครับผม เปิดสวยมากนะ มากิเก็บควิกเนสแล้วก็กดชูยาเป็นซองครับผม เข้าไปเล่นแนวหลังนะ คือแกรนทานเข้าไปดักแอช แล้วคือแบบว่าชามทะลุทุกสิ่งทุกอย่างมาเลยเมื่อกี้ บวกกับ อี คิว คอมโบจากแบชูตามหลังไปแล้วก็คาซาคิซึม แล้วหลังจากนั้นก็เป็นอายุโฮปที่ command shockwave แบบเน้นๆครับ เน้นๆเนื้อๆเลย เขาเรียกว่า all in แอล อี damage ลงไปครับ ปิดฝาหม้อฮะมังกรตัวถัดไปอีกประมาณ สามสิบ วินาทีข้างหน้าครับ มังกรลม ไอ้มังกรดินนะ I don't know ผมว่าถ้าจะไฟท์ตอนนี้ อืม ภาพที่คิดคือ จะ pick off ก่อนก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ Khunsuek คือเขากรุ๊ปกันแบบชัดเจนแล้ว คามิลด้วย Trinity Force มาแล้วด้วยนะครับตรงนี้ ต้องระมัดระวัง ตัวของแอชยังไม่มีไอเทม damage นะครับ ในขณะที่ซิลเวอร์ขึ้นไปแล้วสองชิ้นด้วย แอชมีแค่ Blade of Ruined King ครับ Khunsuekขึ้นมา ยึดครองพื้นที่บริเวณแม่น้ำตรงนี้กดไปช่วยไปทั้งสองเข้าไปชามสวนกลับมามี Command Shockwave ตัดเอาโรสมาได้ก่อนซิก้าพยายามจะหาอมใครสักคนเข้าไปในเรียลเดทครับนั่นก็คือทางด้านมากี้แต่ว่าข้างหลัง Command Shockwave แบบเน้นๆสองคนแล้วก็โดนดีดเด้งออกไปครับตายหายกันไปหมดเลยครับสำหรับ backline ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเวก้าแอชแล้วก็โนติลูสุดท้ายครับ triple kill ของคาบิลแล้วกลายเป็น ไฟว์ แมนเออีกหนึ่งครั้งครับจากทางด้านของเดวันโฟครับ Khunsuekครับเรียกว่า team fight โคตรดุครับ แล้วเหมือนเพื่อนจะบอกว่างั้นฝากคามิวเอามังกรที่ด้วยแล้วกันครับ ไปแล้วฮะตีบ้านครับเปิดลิฟต์ แล้วผมว่าน่าจะสามโขก โขกนี้หกหนึ่งครับ โอ้แต่ว่าเหมือน play safe ครับ ได้ไหมโอเคครับสองโขกก็ถือว่าคุ้มอะ เพราะว่าคามิวบอกว่าไม่ไหวกับเพื่อนมาหน่อยเถอะ เรียบร้อยครับได้มังกรลมไปอะ นี่ ยี่สิบนาทีครับผมสิบห้าต่อสามนะ ตอนนี้ผมมองว่า Khunsuekน่าจะเตรียมเข้าบาราชอแล้วก็จบเกมครับ เพราะว่าตังห่างหมื่นหนึ่งแบบนี้ แทบจะไม่มีผลใดๆแล้วฮะ คือถ้าจะกลับมาได้เนี่ยต้องยื้ออีกสักสิบนาทีครับแล้วก็ได้ทีได้ ได้ชนะไฟแบบไฟแฟนเอสมาสองรอบนะถึงจะแบบกลับมาแล้วแบบไล่เลี่ยกันทัน ซึ่งคงเป็นแบบนั้นผมว่ายากอะต้องยอมรับเลย ข้างบนครับซิก้าพยายามจะไปจับทางด้านของเซนติเนลครับโรสแฟตไปสลิงไซสตันมาพร้อมกับคอมมานไม่ใช่ดิ ตัวของมันสตอมรวบกลับมาแต่ยังไงได้จริงเหรอครับตบแปะลูดมาเสร็จเขาก็แค่ฮุกช็อตกลับมาพยายามสวนเล่นแล้วตรงนี้แร็กวันครับมาตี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 แนวหลังครับแนวหน้าซิก้าพยายามหนึ่งหนึ่งกับคิงเซนติเนลเอาได้ solo kill ไปแต่ว่า เพื่อนบอกว่าเฮ้ยเกมพลิกเกมมันจะเป็นเล็กน้อย ซิก้าครับตรงนี้มาอุ้ยธนูมาไม่ปักหัวแร็กซ์ครับซิก้าเลยบอกว่า teleport เลยแล้วกันแต่ว่านี่ครับ รูดบุมแมลงกลับไปครับ เก็บ kill ฮะ แปดศูนย์แปดจากแร็กซ์วันครับ ของสามชิ้นคือใครยืนนะผมถามแค่นี้เลย ตัวยืนที่มีตังค์เยอะที่สุดก็ยังยืนไม่ไหวครับ แล้วประเด็นคือเมื่อกี้ damage มันขาดครับ ไม่สามารถปิดคามิวได้ครับ มีแต่ frontline กับ frontline ครับ ลำพังแอชเองก็ไม่ได้ถูกประคบประหงมด้วยสิ แบบนี้นี่อาจจะลำบากครับ เปิดบารอนชอแล้วเรียก fight ไหมฮะ เพราะว่าตอนนี้คามิวเอง teleport ใกล้มาแล้ว เดี๋ยวแยกดันตรงนี้ไปก็ได้ครับ เผลอๆ solo queue แอชได้อยู่แล้ว เพราะแอชมีแค่บอท อาร์ เค ครับผม แล้วก็น่าจะใกล้ได้บัตเทอร์เซอร์หรือเปล่า หรือจะไปที่เอสริเวอร์ ไม่หรอกมั้ง ควรจะไป ไอ อี ตรงนี้ครับ มาแล้วฮะ ตามสัญญา ตามสัญญาณครับ เข้าบารอนชอทันทีครับ เพราะว่าบนก็ยังอยู่นี่ครับ กลางกับป่าก็ยังอยู่นี่ครับ หมด หมดสิทธิ์ในการจะ contest เต็มๆครับ ก็ฟรีบารอนชอก็เอาบารอนชอเลยครับ ยิงฮะ ลงอะไร เอาละครับ ได้บารอนชอแล้ว คราวนี้เลนล่างเนี่ย แค่คามิวยืนอยู่ในเลน ลำพังแค่นี้ครับ ไอดอนโนก็จะเคลียร์ wave ไม่ค่อยออกแล้ว เพราะว่า damage เขาขาด แล้วยิ่งไม่มีตัวเวทในการเคลียร์ด้วยครับ ก็นั่นแหละก้มหน้าก้มตาซอยไปครับ พุดดิ้งโกสเองตอนนี้ก็ได้ตัว Needlessly Large Rod ครับผมมาสองชิ้นแล้วนะฮะก็เตรียมจะขึ้น Rabadon Deathcap แหละ ถ้าดูจากทรง แต่จะทันหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง ตัวของซิก้าตอนนี้ขึ้นเป็น Aegis of Legion มานะ แล้วก็น่าจะไปที่กากอยเหรอ หรือ Radiant Virtue ผมว่า Radiant แหละ แต่จะทันหรือเปล่า แล้วตรงนี้โรสครับ พยายามจะหลบอยู่ แต่โดนแร็กซ์วันไคครับ ไคฟรีไปสองฮิตก็เจ็บมันเหมือนกันนะเอาครับ บารอนชอได้มาจะตื้อเลยหรือเปล่า ต้องส่งนี่ครับ จริงซิติไนไปดันนะซิก้าพยายามมาเล่นกับเพื่อนนะครับ นะเอ้าโดน command attack ครับกระแทกหน้าไปหนึ่งที แต่ข้างบนครับโอ้โหยิ้มครับยิ้มตีบ้านแบบเพลินๆครับ เอาครับแล้วยิ่งนานตรงนี้จะยิ่งเสียเปรียบนะครับเพราะว่าข้างบนจะโดนดันไปเรื่อยอย่างที่ผมบอกไว้ว่าคามิวไม่จำเป็นต้องมา join fight เลยก็ได้ถ้าเขาเฟสมากพอแล้วบนไปแล้วแบบนี้ เอายังไงครับ Khunsuekจะปล่อยกลับหรือเปล่า ไอ้พบเดินไล่มาโอ้โหเสียดายครับโดนดันบ้านไปก่อนนะตรงนี้ข้างบนกิงซีไนดันแตก แล้วอ่าเรียบร้อยครับ อีเวนต์ฮอริซันวืดไป ก็น่าจะเบรกได้แค่นี้ฮะ แต่ว่าก็เสียมังกรไปด้วยแล้วตรงนี้ มีทางด้านของชูเอเบเทนซองครับอยากจะ all in เข้าไปใส่ซะแล้วฮะ ป้อมที่สามครับถามว่าไอรอนโนจะกันอย่างไรตัว คิว เอฟ ไม่ค่อยมีอีเวนต์ฮอริซันไปอีกทีนึงก็ไม่โดนครับไม่สามารถทำให้ตี stun ได้เลยฮะ โอ้ และเข้าไปเป็นซ้อมร่วมมาได้แค่หนึ่งคนจะโดนเนียดช้าแล้วก็แกนในทานน็อกอัพไปสามคนแล้วก็คอมมานด์ช็อคเวฟบอมโบคอมโบกดสูตรติดแบบนี้ทางด้านคามิวพยายามตามมาอีกหนึ่งคนครับแต่แอชแชมไคอยู่แล้วผมว่าไม่น่ารอดนี่ครับบุมแรงปาไปอีกหนึ่งที เหลือเพียงแอชคนเดียวครับที่พยายามจัดการตรงนี้อย่างสุดชีวิตครับ จะเป็นเกลฟอสนะแต่จะทันหรือเปล่าของแบบนี้โดนตีบ้านเคาะบ้านครับแล้วเหมือน Khunsuek บอกว่าไม่รอช้าครับจบเลยแล้วกันครับไม่ไหวแล้วครับขี้เกียจเล่นแล้ว อยากไปพักผ่อนครับตีบ้านครับตีบ้านครับตีครับ อ่ะยังไง ไม่ได้พลิกโผครับกดตบอลถุงลาไว้บอกเพื่อนจบเลยครับแล้วเรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของ Khunsuek ครับ ยี่สิบต่อสี่ที่ยี่สิบหกนาทีครึ่งตรงนี้ครับผ่านเข้าสู่รอบที่สี่นั่นเอง ก็ด้วย comp ของฝั่ง Khunsuek นี่แหละที่เป็น comp Press R to win คือ all in แบบไฟห้าห้าง่ายๆเลยนะ เล่นไม่เล่นไม่ยากอะไรครับแล้วก็บวกด้วยความที่ว่าฝั่งของ I don't know เนี่ย ผมใช้คำว่า ไม่มีใครเล่นต้นเกมเลยคือ Ashe เองก็ไม่ได้รีด damage เร็วขนาดนั้นครับคือเหมือนกับเอา ซี ซี มาเพื่อ pick off แต่ว่ามัน pick off ใครไม่ได้เพราะว่า damage มันปิดไม่ลงคือถ้าเปลี่ยนจาก Ashe เป็นตัวละครอย่างเช่นผมติดต่างว่าสมมติว่าเป็น Draven นะ อาจจะสามารถ trade เลนล่างได้ตรงๆมากกว่าเพราะว่า เวลาที่ดึงเปิดมา Draven สามารถใช้ Spinning Axe สู้กับ Sivir ได้แล้วก็สู้กับ ราคาได้เขาเขามีตัวทางด้านของแซนอาไซที่ สามารถขัดจังหวะไม่ให้ราคา engage เข้ามาตรงๆได้ด้วยอีกต่างหาก แล้วพอมันมีตัวต้นเกมเล่นเนี่ยผมมองว่าน่าจะทำให้ spike กลางเกมของพวกเขามันมันเล่นได้ไวขึ้น ความที่วินมีเวก้าเนี่ยมันเลยทำให้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ mid lane ก็คือโฟกัสฟาร์มครับ ซึ่งพอเป็นโฟกัสฟาร์มมา comp ห้าห้า แบบ default ของอย่าง Khunsuek ก็เล่นได้ง่ายกว่านั่นเองครับผม ก็เลยชนะไปครับ ขอแสดงความยินดีตรงนี้ด้วยฮะ